สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับผม iAM ตี๋จาก เกรทวอลล์ motor สาขาเพชรเกษมนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการใช้งาน AUTO BRAKE HOLD นะครับ แล้วก็การจอดรถเข้าเกียร์ว่างนะครับ มาที่เรื่องแรกนะครับผมการใช้งาน AUTO BRAKE HOLD นะครับผมอย่างแรกเลยถ้าพี่ใช้งานพี่ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยก่อนนะครับ ถ้าพี่ไม่คาดการใช้งานของ AUTO BRAKE HOLD จะไม่ทำงานนะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับให้เรากดมาที่ปุ่มตัว A ตัวนี้นะครับ เวลาพี่กดแล้วนะครับ จะเป็นการเปิดการใช้งาน ถ้ามาดูที่หน้าจอเราจะเห็นตัว A สีส้มนะครับ อันนี้คือการเปิดการใช้งานแล้วนะครับผมแต่เขาจะยังไม่ทำงานนะครับ การทำงานของเขาก็คือเราจะต้อง ขับไปก่อนนะครับ เมื่อเราออกตัวแล้วให้เราเหยียบเบรกจนถึงจุดนิ่งนะครับ พอรถจอดสนิทแล้วเราจะเห็นว่าตัว A ตัวนี้ครับจากสีส้มจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับนี่คือเขาทำงานแล้วนะครับผมและพี่สามารถถอนเท้าออกจากเบรกได้เลยนะครับผม การใช้งานตรงนี้ก็จะช่วยพี่ในกรณีที่รถติดนะครับพี่ไม่ต้องเปลี่ยนเท้าบ่อยๆนะครับเหยียบเบรกแช่นะครับหรือว่าเปลี่ยนเกียร์ต่อไปนะครับเป็นการจอดเข้าเกียร์ว่างนะครับผม พี่อาจจะสงสัยนะครับว่าเกียร์แบบนี้ครับเวลาจอดเข้าเกียร์ว่างเข้ายังไงเพราะเวลาเรากด P ไปเขาจะเข้าเกียร์ว่างเข้าเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็เกียร์ P ให้นะครับ ถ้าเกิดพี่จะจอดเข้าเกียร์ว่างนะครับอย่างแรกนะครับเหยียบเบรก หมุนเปลี่ยนไปที่เกียร์ N มืออีกข้างหนึ่งกด เบรกมือไฟฟ้าส่วนอีกข้างหนึ่งกดปุ่มดับเครื่อง เท่านี้รถก็จะจอดเข้าเกียร์ว่างสามารถเข็นได้แล้วครับ